สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง เดือนมิถุนายนกันเออ ครึ่งเดือนแรกรายปักษ์นะดวงรายปักษ์หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะเออดวงชะตาของคนที่เกิดในแต่ละวันนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้สับสดๆกันนะเริ่มต้นไล่ไปทีละวันเกิดเลยนะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนนะขอสัก สามถึงห้า ใบนะคะ ดูพลังงานของคุณหน่อยใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้โห รอดพ้นจากปัญหาอ่ะใบที่สองมาค่ะขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้โหดูเหมือนจะมีข่าวดีอ่ะและใบที่สามขอดูอีกทีโอ้โห ต้องบอกเลยคนดีอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะ Congratulations นะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมตัวเลยดูเหมือนกับว่าคุณจะมีข่าวดีจะมีสิ่งดีๆมีอะไรดีๆมามอบให้เออ อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินหรือเป็นเรื่องของโชคลาภหรือเป็นในเรื่องของความรักก็ได้เออ ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์เออไม่ใช่สัปดาห์สี่สิบห้าวันครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนี้นะ คุณงามความดีที่คุณสร้างมาสะสมมาจะส่งผลให้คุณรอดพ้นจากภัยปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งปวงนะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีโชคลาภดีๆมาให้นะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเป็นไปได้เหลือเกินว่าหางานอยู่คุณน่าจะได้งานในช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้นะหรือถ้าเกิดว่าทำงานอยู่ดีนะก็มีโอกาสว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตจากคุณงามความดีหรือความสามารถความพยายามความวิริยะอุตสาหะของคุณหรือถ้าเกิดว่าการงานติดขัดมีโอกาสว่าจะคลี่คลายได้ในครึ่งเดือนแรกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะส่วนในเรื่องของการเงินหากมีติดขัดปัญหานะหนี้สินหรืออะไรต่างๆเป็นไปได้เหลือเกินมีโอกาสว่าจะมีข่าวดีอาจจะมีโอกาสปลดหนี้ได้ภายในครึ่งเดือนแรกเออ อาจจะมีเซอร์ไพรส์มีรางวัลใหญ่มีโชคลาภลาภลอยทำให้คุณสามารถปลดหนี้ได้ ในครึ่งเดือนแรกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองเออ ต้องบอกเลยครึ่งเดือนแรกนี้ดูเหมือนคุณจะมีข่าวดีที่จะสามารถนะทำให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณนะปู่ย่าตายายนะ คนในครอบครัวมีความสุขไปกับคุณด้วยอาจจะได้งานใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโชคลาภลาภลอยปลดหนี้ได้นะ หมดหนี้ได้นะมีสินทรัพย์นะมีข่าวดีอะไรบางอย่างหรืออาจจะมีโอกาสในเรื่องของ ความรักที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอาจจะคลี่คลายหรือว่า เคลียร์นะปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักได้ในครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนะมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อสู่ขอพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ดีขึ้นจุดที่ยั่งยืนขึ้นในครึ่งเดือนแรกนี่เองอ่า ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาเลยนะ คนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างนะจ๊ะสับสดๆกันเลยนะ มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันจันทร์นะ ดวงชะตาของคุณมีอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างครึ่งเดือนแรกมิถุนายนอ่ะใบนี้หล่นออกมาขอดูพลังงานหน่อยจ้ะโอ้โห โอ้โห ดูเหมือนจะได้ยิ่งใหญ่ละทีเนี้ยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้มีหลักมีฐานมีความมั่นคง ใบสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห congratulations เลยสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะ คนที่เกิดในวันจันทร์ฟังทางนี้ ครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนี้ต้องบอกเลยดวงจะดี ดวงจะได้เฉิดฉาย โอ้โห มีหลักมีฐานมีความมั่นคงการงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า รุ่งโรจน์มากๆ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานจะประสบความสำเร็จสูงสุด ธุรกิจจะปังปุริเย่นะการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมานะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณนะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสได้บ้านได้รถได้อสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้ทรัพย์เป็นอสังหาริมทรัพย์ ความรู้ความสามารถศักยภาพจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะแล้วก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจของคุณด้วย ในเรื่องของความรักมีโอกาสสุขสมหวังมีโอกาสว่าช่วงนี้เสน่ห์ดีเสน่ห์แรงนะทำให้ใครหลายๆคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณได้ได้อย่างง่ายดายนะ เพราะว่าเสน่ห์ดีเหลือเกินช่วงนี้หยิบจับทำอะไรมันก็ดูปังดูแบบประสบความสำเร็จ ดูโดดเด่นดูเด่นดังเหลือเกินทำให้มีโอกาสที่จะมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบชื่นชม นิยมชมชอบในตัวคุณมากกว่าปกติ เออ นะในเรื่องของโชคลาภต้องบอกเลยโชคลาภลาภลอยลาภก้อนใหญ่อย่างที่บอกไปมีโอกาสที่จะได้มานะจากความสามารถของคุณจากศักยภาพของคุณนะเออแล้วก็มีความโชคดีความโชคดีจะมามาเพราะความความคุณงามความดีของคุณนั่นแหละเนาะเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างจ้ะอ่ะขอสับสดๆดูพลังงานของคนที่เกิดในวันอังคารหน่อยจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดในวันอังคารโอ้โห ดูเหมือนกับว่าคาดหวังสิ่งใดจะสมดังใจปรารถนานะจ๊ะโอ้โห อ่ะใบที่สามมาค่ะ โอ้ลงทุนอะไรไว้จะผลิดอกออกผลง่าย อภิมหาเศรษฐีโอ้โห congratulations เลยสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารสิบ ไม่ใช่สิบสิมิถุนายนนี้คนที่เกิดในวันอังคาร congratulations นะคะ ครึ่งเดือนแรกมิถุนายนมิถุนายนนี้เตรียมตัวให้ดีจะได้เป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว คนที่เกิดในวันอังคารที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าในครึ่งเดือนแรกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะ ดวงชะตาดีดวงชะตาโดดเด่นก่อนหน้านี้เหนื่อยใช่ไหมนะปัญหาอุปสรรคติดขัดเหมือนกันนะการเงินบางครั้งบางทีเหมือนไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะหรือมีปัญหาอุปสรรคหรือมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาแต่ต้องบอกเลยว่าข่าวดีมาแล้วจ้า มิถุนายนครึ่งเดือนตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกเป็นต้นไปดวงชะตาของคุณความสามารถของคุณศักยภาพของคุณจะนำพาให้คุณได้เป็นอภิมหาเศรษฐี การงานนี่ต้องบอกเลยจากที่ติดขัดต้องบอกเลยแก้ไขได้เพราะความเฉลียวฉลาดความสามารถของคุณหากเป็นในเรื่องของธุรกิจก่อนหน้านี้ถ้าติดติดขัดขัดขายไม่ค่อยดีหรือทำอะไรไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะในมิถุนายนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณมีการวางแผนที่ดีมากขึ้นทำให้นะธุรกิจการงานของคุณมีโอกาสที่จะเป็นรูปเป็นร่างนะมีแผนมีระบบระเบียบที่ค่อนข้างดีแล้วจะนำพาให้คุณมีโอกาสที่ธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากว้างไกลหรือได้ขยับขยายสาขามีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาเป็นน้ำเลยทีเดียวเออ นะเออเป็นน้ำเป็นท่าเลยทีเดียวไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีโอกาสที่จะได้โชคแบบฟุกๆได้ลาภแบบฟุกๆได้ลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดจะได้ก็ได้ อืม เป็นลาภก้อนใหญ่เป็นลาภแบบ เอ่อมหาเศรษฐีเลยทีเดียวนะเป็นลาภหลักหลักล้านหลักหลัก แสนหลักล้านหลักใหญ่ๆเป็นเงินก้อนใหญ่มีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้รับทรัพย์ก้อนโตได้รับทรัพย์แบบ เอ่อเป็นอภิมหาเศรษฐี <laughs> ต้องบอกว่าได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมากๆในช่วงเวลาตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปนี้มีโอกาสรับทรัพย์คือโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะ แล้วในเรื่องของความรักอาจจะได้เจอคู่รวยได้เจอคู่ที่มีมันสมองที่ดีในเรื่องของการเงินหรือการธุรกิจทำให้ชีวิตของคุณนะพลิกฟื้นพลิกผันจากที่ติดขัดในเรื่องของการเงินหรือความมั่นคงมั่งคั่งกลายเป็นว่าตั้งแต่มิถุนายนดวงเปิดฟ้าเปิดนะดวงดึงดูดทรัพย์สินเงินทองทำให้มีโอกาสว่าดวงชะตาจะอู้ฟู่อู้ฟ้ามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเด้อ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่าต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างนะจ๊ะอ่ะขอดูพลังงานของคนที่เกิดในวันพุธหน่อยหล่นมาเลยใบแรกคืออะไรเอ่ย โอ้โหจุดสูงสุดในชีวิตเอาล่ะเอาล่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยจ้าโอ้โห ดูเหมือนจะปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะนะจ๊ะ อ่ะขออีกสักหนึ่งใบโอ้มันหล่นมาสองใบโอเคโอ้โหสุขกายสบายใจเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ คนที่เกิดในวันพุธโอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะมิถุนายนนี้คนที่เกิดในวันพุธที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดวงชะตาโดดเด่นดวงชะตาเด่นดังดวงชะตาจะปังดวงชะตาจะได้อยู่จุดสูงสุดเนาะ ต้องบอกเลยมิถุนายนนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปนะครึ่งเดือนแรกเป็นต้นไปดวงชะตากำลังเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปสู่จุดที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะ ดวงชะตาดีดวงชะตาดีขึ้นเป็นกราฟขึ้นสูงเลยนะ มีโอกาสเหลือเกิน เหมือนคุณพยายามอะไรมาเยอะเหมือนกันทุ่มทุนลงมือลงแรงลงหลักฐานอะไรต่างๆค่อนข้างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมต้องบอกเลยเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกแต่ต้องบอกเลยว่ามิถุนาเป็นต้นไปชีวิตของคุณจะสูงขึ้นเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากขึ้นค่ะ มีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่มีโอกาสมีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองอาจจะได้บ้านได้ร้านค้าได้บริษัทนะได้อสังหาริมทรัพย์ได้ที่ดินหรือว่าได้รถรานะคะยานพาหนะเป็นของตัวเองต้องบอกเลยคุณงามความดีหรือการลงมือทำของคุณไม่สูญเปล่าแน่นอนความขยันหมั่นเพียรความมุ่งมั่นความวิริยะอุตสาหะเหนื่อยในตอนต้นแต่ต้องบอกเลยดีในตอนปลายดูเหมือนกับว่าคุณจะได้ ในสิ่งที่คุณคาดหวังหรือชีวิตของคุณกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้าสูงขึ้นสูงขึ้นดูเหมือนงานจะเข้าเยอะหรือมีโอกาสทางการงานเพิ่มมากขึ้นถ้าทำธุรกิจลูกค้าลูกหาจะเข้ามากเป็นพิเศษอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่จะทำให้คุณนะชีวิตสุขสบายนะมีโอกาสร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมายิ่งทำยิ่งรวยยิ่งขยันยิ่งมีเงินนะ ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะดวงชะตานะอยู่ในจุดที่สูงมันเหมือนเป็นดวงโชคดีนะหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จในทุกเวลาทุกนาทีมีโอกาสว่าเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาให้คุณได้มั่งมีและสีสุขในช่วงเวลาตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาชาววันพฤหัสบดีกันบ้างจ้าอ่ะขอดูพลังงานหน่อยชาววันพฤหัสบดีนะมิถุนายนนี้ครึ่งเดือนแรกจะเป็นอย่างไรใบที่หนึ่งมาค่ะ โอ้โห ดูเหมือนมีคนคอยเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู อุ้ย มีโอกาสได้เดินทงเดินทางอะไรต่างๆด้วยเนาะอ่ะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานหน่อยอ่ะขอเพิ่มอีกสักหน่อยละกันนะคะ โอเค สุดท้ายค่ะ โอเคโอ้โห ชาววันพฤหัสบดีนะคะต้องบอกเลยต้องบอกเลยเฮ้ยคุณมันโอ้ยหล่นหล่น ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน ตายแล้วตายแล้วโอ้ คุณเป็นคนที่ดวงดีมาก มิถุนายนนี้เตรียมตัวให้ดีความโชคดีจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณเออ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยมิถุนาเนี่ยนำพาความโชคดีดวงดีดวงจะโชคดีดวงจะมีโชคลาภเออ ช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆบ้างเหมือนกันบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางคนทะเลาะมีปัญหาติดขัดขัดแย้งกับใครบางคนหรืออาจจะทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะแต่ว่ามิถุนายนต้องบอกเลยนะมิถุนาจะนำพาความโชคดีดวงดีสิ่งดีๆมาให้กับคุณ หยิบจับทำอะไรจะมีคนเมตตากรุณาปราณีเอ็นดูรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนช่วยเหลือคุณเต็มที่หากทำงานประจำก็ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานรุ่นน้องลูกหลานบริวารนะผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องของคุณจะมีความรักมีความเมตตามีความ เอ็นดูมีความศรัทธาในตัวคุณมากทำให้เขาจะ support ช่วยเหลือคุณเต็มที่ทำให้ตั้งแต่มิถุนายนนี้นะจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะราบรื่นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จหากเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาจะเอ็นดูมากจะมีลูกค้าเยอะมากจะมีคนให้ความรักความชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณมากทำออนไลน์ก็ต้องบอกเลยปังปุริเย่จะมีแต่คนเห็นหน้าคุณนะเห็นคลิปของคุณนะทำอะไรก็ดูถูกอกถูกใจจะมีกระแสนะมีคลิปที่เป็นกระแสคลิปที่เป็นไวรัลนะเออสร้างกระแสกระแสมาแรงนะทำให้ใครหลายๆคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ ตกหลุมรักคุณได้ง่ายในช่วง ตั้งแต่มิถุนายนตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกเป็นต้นไปต้องบอกเลยจะมีคนหลงรักหลงไหลนะเมตตานะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม มากๆตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกมิถุนายนเป็นต้นไปนะทำให้หยิบจับทำอะไรทั้งการงานธุรกิจปังปุริเย่มากมีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูนะส่งผลให้การเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาด้วยมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคก็อาจจะมีมีโอกาสมีเงินเก็บมีเงินถุงมีเงินถังนะแล้วในเรื่องของความรักต้องบอกเลยเสน่ห์มาขนาดนี้ต้องบอกเลยคุณงามความดีที่คุณสะสมมานะทำให้มีโอกาสว่าจะมีคนรักเยอะอาจจะมีคนมารุมชอบคุณเยอะมีคนแอบชอบเยอะหรือถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเป็นไปได้เลยว่าเริ่มมีโอกาสที่จะชัดเจนแล้วนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้เสน่ห์แรงอาจจะมีคนชอบคุณเยอะจน ทำให้คุณมีช้อยมีทางเลือกคือช่วงเวลานี้เสน่ห์ดีเสน่ห์แรงเสน่ห์เอ่อเร้า เร้าโรมเล้าโลมเย้ายวนใจนะทำให้ใครใครต่างหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณทำให้มีโอกาสสมหวังในความรักในช่วงเวลานี้นั่นเองอ่า ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างค่ะขอดูพลังงานหน่อยอาหล่นมาค่ะอ่ะนี่ฝึกฝนอ่ะต่อมาขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันศุกร์นะอ่ะโหพลังงานมหาศาลนะสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยจ้ะโอ้โห กรีดออกมากรีดออกมามิถุนานำพาความโชคดีและนำพาโชคลาภเข้าสู่ชีวิตคุณเนี่ย คนที่เกิดในวันศุกร์นะขอแสดงความยินดีด้วยด้วยเลยนะมิถุนายนนี้เตรียมตัวโชคดีเตรียมรับโชคลาภ ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลาครึ่งเดือนแรกตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยดวงชะตาดีมีโอกาสว่าจะมีโชคดีมีโอกาสจะมีโชคลาภต้องบอกเลย ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยบ้างอาจจะต้องพยายามอะไรต่างๆด้วยตัวเองเยอะแยะมากมายแต่ต้องบอกเลยสุดท้ายแล้วคุณงามความดีความพยายามของคุณจะเป็นผลในครึ่งเดือนแรกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของคุณจะดีมีพลังมีอำนาจมีวาสนามีบารมีทำให้การงานเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถ้าทำธุรกิจต้องบอกเลยธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มาก มีโอกาสธุรกิจจะเจริญเติบโตก้าวหน้าได้ขยับขยายสาขาแล้วต้องบอกเลยว่ามีโอกาสทางการเงินแบบมากมายมหาศาล มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตมีโอกาสมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเป็นเทน้ำเทท่าต้องบอกเลยเงินจะเข้ารัวๆความสุขความสำเร็จจะเข้ารัวๆมีโอกาสได้รับทรัพย์มีโอกาสมีโชคลาภด้วยนะมีโอกาสได้ลาภลอยได้โชคลาภได้ลาภก้อนใหญ่ลาภก้อนโตลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์นะบ้านรถที่ดินทรัพย์สินมีโอกาสได้ได้ลาภได้ได้เงินก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะมีความสุขอุดมสมบูรณ์และสมหวังมากๆในครึ่งเดือนมิถุนา ตั้งแต่ครึ่งเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตของคุณที่จะได้กอบโกยความสุขความสำเร็จเงินทองที่หลั่งไหลไหลมาเทมาความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังมีโอกาสที่จะได้มีความรักที่สมหวังดังใจเป็นความรักที่สร้างความสุขความอารมณ์ดีความเบิกบานให้กับคุณเออ ต้องบอกเลยตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนะอารมณ์ของคุณจะดีมากๆเพราะมันสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งเลยนะคาดหวังสิ่งใดก็จะมีสิ่งนั้นมีโอกาสสมหวังดังใจทำให้ชีวิตของคุณในตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกมิถุนายนเป็นต้นไปมันแฮปปี้มีความสุขสมหวังดังใจเหลือเกินเออ ใครแล้วทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะสุดท้ายแล้วคนที่เกิดในวัน เสาร์อ่ะมาดูกันค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้โห ดูเหมือนมีเซนส์นะเนี่ยเราอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มว้าย โอ้ย happy แล้วว่าสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานหน่อยอ่ะเอาขออีกสักหนึ่งใบหรือสองใบแล้วกันนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะว้าย อภิมหาเศรษฐีตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โห เฮ้ยขนลุกขนพองขนลุกขนพอง กรีดออกมายินดีด้วย มิถุนายนนี้เตรียมตัวให้ดีความร่ำรวยความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความสุขจะเข้าสู่ดวงตาดวงชะตาชีวิตคุณค่ะ ความร่ำรวยความสุขความสำเร็จมิถุนายนนี้จะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณนะคะมิถุนานี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนเออ คนที่เกิดในวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจด้วยเพราะว่ามิถุนาจะนำพาเงินทองทรัพย์สินนะความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณค่ะ เงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมานะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้ร่ำรวยก็ช่วงนี้แหละเออ มีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนะเป็นช่วงจังหวะนาที ที่ดีของชีวิตสุดๆเลยมีโอกาสจะมีอารมณ์ที่ดีเบิกบานเพราะว่าเงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมานะมีโอกาสว่าดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะมีโชคลาภด้วยนะเออ เซนส์แรงสัมผัสพิเศษค่อนข้างดีเพราะนั้นมีโอกาสมีโชคดีมีโชคลาภโชคจากการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสได้นะใครลูกหลานพญานาคนะคะปู่ย่าพญานาคมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์ให้สินให้เงินให้ทองกับคุณนะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างที่มันมีติดขัดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะแต่ต้องบอกเลยว่ามันค่อยๆดีมาขึ้นขึ้นเรื่อยๆแล้วซึ่งคุณก็รู้ตัวดีว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะมันดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยและแน่นอนว่ามิถุนาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนะ ตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกมิถุนายนเป็นต้นไปนะดวงชะตาดวงชะตาจะดีกว่าเดิมอีกนะมีโอกาสจะได้ทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาเซนส์แรงทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสที่จะมีในงานเฉลิมฉลองความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตธุรกิจการงานต้องบอกเลยธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์ค้าขายร่ำรวยมั่งมีสีสุขมีโอกาสมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีโอกาสว่าจะได้เป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัวเออ เงินจะได้เป็นหลักล้านจะได้เงินก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่นะในเรื่องของความรักต้องบอกเลยช่วงนี้มีสายเปย์เข้ามาจะมีความอารมณ์ดีเบิกบานเป็นไปได้เหลือเกินว่าครึ่งเดือนแรกมิถุนายนความรักมันมีความสุขมีความสมหวังมีความหวานชื่นเป็นไปดังใจและต้องบอกเลยถ้าเกิดใครโสดอยู่มีสายเปย์เข้ามาแน่นอนถ้าสถานะไม่ชัดเจน ต้องบอกเลยเขาอาจจะดูแล take care คุณเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้เพราะเสน่ห์ดีเสน่ห์แรงชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะถ้ามีคู่อยู่แล้วคู่จะเปย์หนักคู่จะเอาใจหนักเพราะว่าช่วงเวลานี้อารมณ์เบิกบานคุณเองก็มีเสน่ห์มากๆเพราะดูมีอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่แจ่มใสทำให้ใครๆที่เห็นก็รักใคร่แล้วก็รู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คลั่งรักคลั่งเสน่ห์ในตัวคุณอ่า ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยันรับเงินก้อนโตรับเงินก้อนใหญ่รับดวงเศรษฐีไว้ในดวงชะตาชีวิตคุณนะ ยินดีด้วยนะคะ ครบถ้วนเรียบร้อยทั้งเจ็ดวันนะเออนะใครนะรับคำทำนายรับไปนะคะเม้นรับแชร์ออกไปนะเซฟไว้ฟังนะแชร์ออกไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะต้องบอกเลยในสัปดาห์นี้หลายๆหลายๆวันเกิดโอ้โหดวงดีเหลือเกินนะมีโอกาสในเรื่องของการเงินการเป็นเศรษฐีอะหยิบหยิบได้แล้วหยิบได้อีกอะนะเพราะนั้นดวงดีดวงชะตาดีมีโชคลาภแน่ๆนะสำหรับคนในหลายๆวันเกิดนะเออนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย